ครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะครับหลังจากที่เราติดตั้งนะครับ ครับสวัสดีครับหลังจากที่เราติดตั้งตัวหัวฉีดนะครับหัวฉีดที่มีการเปลี่ยน หัวลูกหัวฉีดข้างในใหม่นะครับ test เรื่องของความเป็นฝอยของหัวฉีดเสร็จแล้วก็เลยประกอบเข้าไปนะครับกับตัวเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูครับมันจะสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับอันนี้ก็เป็น อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็หลายปีมาแล้วครับยี่สิบกว่าปีนะครับ นะก็ยี่สิบกว่าปีนะครับลองดูสิครับว่าเครื่องยังจะฟิตสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา จึ๊บเดียวก็ติดนะฮะจึ๊บเดียวก็ติดจึ๊บเดียวแล้วเครื่องก็ยังฟิตดีอยู่นะครับ เดินเบาได้ไหมเดินเบาได้ไหม